นิทานอีสปเรื่องกบกับวัว ในป่าแห่งหนึ่งมีสระน้ำเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตมากมาย และเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวกบ ที่มีพ่อกบ แม่กบ และลูกกบตัวน้อยๆ ทุกวันพวกเขาจะออกมาเล่นน้ำและสนุกสนานกันในสระน้ำที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้และพุ่มไม้ที่เขียวชอุ่ม วันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อพวกเขาได้พบกับสัตว์ตัวใหญ่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ในวันหนึ่ง ขณะที่ลูกกบกำลังเล่นน้ำอยู่อย่างสนุกสนาน พวกเขาได้ยินเสียงเดินหนักๆ และเสียงหญ้าถูกกินดังมาไม่ไกล ลูกกบทั้งหมดหยุดเล่นและมองไปยังทุ่งหญ้าใกล้ๆสระน้ำ ที่นั่นพวกเขาเห็นวัวตัวใหญ่กำลังกินหญ้าอย่างสบายใจ ลูกกบตื่นเต้นมาก พวกเขาไม่เคยเห็นสัตว์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน จึงรีบวิ่งกลับไปหาพ่อกบและแม่กบที่กำลังนอนพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พ่อกบมองไปทางทุ่งหญ้าและเห็นวัวตัวใหญ่ เขารู้สึกอิจฉาและต้องการที่จะใหญ่เหมือนกับวัวตัวนั้น พ่อกบจึงบอกลูกๆว่า
ดูซิว่าพ่อสามารถพองตัวให้ใหญ่เท่ากับวัวตัวนั้นได้ไหม
พ่อกบเริ่มพองตัว เขาหายใจลึกและพยายามขยายร่างกายของเขาให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ลูกกบมองดูพ่อกบด้วยความทึ่ง ขณะที่พ่อกบกำลังพยายามพองตัวอยู่นั้น ก็มีกระต่ายกระโดดมาหยุดดูอยู่ตรงหน้า และถามว่า
พ่อเจ้ากำลังทำอะไรอยู่
กระต่ายถามด้วยความสงสัย ลูกกบจึงตอบว่า
พ่อของเราพยายามจะพองตัวให้ใหญ่เท่าวัวไง
กระต่ายหัวเราะเบาๆ แล้วกล่าวว่า
มันดูท้าทายนะ แต่ข้าคิดว่าความสามารถของแต่ละสัตว์แตกต่างกัน เราควรพอใจในสิ่งที่เราเป็น
ขณะที่พ่อกบพองตัวต่อไป นกฮูกผู้ฉลาดก็มาเกาะที่กิ่งไม้ใกล้ๆ และมองดูอย่างสนใจ
ทำไมพ่อของเจ้าถึงพองตัวแบบนั้นล่ะ
นกฮูกถาม ลูกกบอธิบายเหตุการณ์ให้นกฮูก นกฮูกพยักหน้าและกล่าวว่า
ข้าเคยเห็นสัตว์หลายชนิดที่พยายามเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง แต่บางครั้งมันอาจนำมาซึ่งอันตราย ความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่การยอมรับและพอใจในสิ่งที่เราเป็นนะ
แม่กบที่เฝ้ามองดูเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลาจึงตัดสินใจเข้ามาบอกพ่อกบและพูดอย่างนุ่มนวลว่า
พ่อกบที่รัก เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เราเป็นกบ และเราก็เป็นที่รักของครอบครัวและลูกๆอยู่แล้ว ความสำเร็จและความสุขไม่ได้มาจากการเปรียบเทียบกับผู้อื่น แต่ว่ามาจากการยอมรับตัวเองนะคะ
พ่อกบฟังคำพูดของแม่กบและเริ่มเข้าใจ เขาหยุดพองตัวและหายใจลึกเพื่อผ่อนคลาย เขามองไปที่ลูกกบและกล่าวว่า
พ่อขอโทษที่ทำให้เจ้าต้องกังวล พ่อเรียนรู้แล้วว่าเราไม่ควรพยายามเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรา ความสุขของเรานั้นอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ
นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจว่าการพยายามเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง และอิจฉาผู้อื่นไม่ได้ทำให้เรามีความสุข แต่กลับนำมาซึ่งความเจ็บปวดและความสูญเสีย การยอมรับและภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น คือสิ่งที่ดีที่สุด เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนิทานเรื่องกบกับวัว ขอบคุณสำหรับการรับฟังนิทานนะคะ อย่าลืมติดตามเพื่อฟังนิทานใหม่ๆทุกสัปดาห์ และถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ บ๊ายบาย